รู้ไหม ETHFI เป็นโทเค็นที่มี private key ทำให้คุณสามารถจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ETHFI เป็น governance token แบบ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ที่ใช้สำหรับขับเคลื่อนเครือข่าย สามารถนำมา staking และรับโทเค็นจากแพลตฟอร์ม เพื่อใช้งานบน DeFi ETHFI เป็น DApp สำหรับ restaking บน Eigenlayer ที่สามารถ restaking เพื่อรับ e-Ether และ v-Ether สามารถนำไปใช้งานบน DeFi ต่างๆ ได้ เช่น Pendle Balancer Curve Finance ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการลงทุน และยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยระบบกระจายอำนาจบน Ethereum ซึ่งมีความแตกต่างจากการทำ staking แบบดั้งเดิม ที่จะต้องเก็บบน Custodial แต่ ETHFI จัดเก็บสินทรัพย์แบบ Non-Custodial ที่ทำให้เจ้าของสินทรัพย์สามารถควบคุมสินทรัพย์ได้อย่างสมบูรณ์ด้วย Private Key ETHFI เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub dot com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้